การบิดเบือนความหมายที่แท้จริง เรามีการได้พิจารณาและเข้าใจไปแล้วว่าการเข้าใจความหมายที่แท้จริงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากในชีวิต และมุมมองของการเข้าใจความหมายนั้นมาจากการตีความสิ่งต่างๆในชีวิต เรามีการได้พิจารณาไปแล้ว3สิ่ง สิ่งแรกก็คือตามประสบการณ์ ควรจะตีความหมายสิ่งต่างๆตามประสบการณ์ สิ่งที่สองคือการที่คนตีความหมายต่างๆตามสิ่งที่ตามองเห็น สิ่งที่สามคือการที่คนตีความหมายต่างๆตามความรู้สึกของตัวเอง ซึ่ง พี่น้องสามารถเข้าไปรับฟังคำสอนได้ในตอนที่1ตอนที่2และตอนที่3ในเว็บไซต์ของคริสตจักร และมีการได้พิจารณาต่อไปในประเด็นที่4ในวันนี้ ลักษณะการตีความหมายสิ่งต่างๆในชีวิตของคนเรานั้น หลายครั้งเราตีความหมายตามตัวอักษร โดยเฉพาะผู้เชื่อมากมาย มักจะตีความหมายตามตัวอักษรและยึดมั่นตามตัวอักษร นี่เป็นประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่หลายครั้งทำให้เราไม่ได้เข้าใจความหมายที่แท้จริงของสิ่งที่มันควรจะเป็น ในพระวจนะของพระเจ้านั้นได้กล่าวให้เราเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเช่นเดียวกัน จะมีโอกาสได้ปูพื้นฐานความคิดความเข้าใจของเราว่า แม้พระวจนะของพระเจ้าได้บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรก็ตาม และเราควรจะเคร่งครัดตามหลักการที่บันทึกไว้ในพระวจนะของพระองค์ แต่ยังมีโอกาสได้สื่อสารให้เกิดความเข้าใจใน4ประเด็นข้างต้นก่อนดังนี้ ประเด็นที่1ก็คือว่าแม้พระวจนะของพระเจ้าได้บันทึกไว้โดยการดลใจของพระยามสุดของพระองค์ได้บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร สิ่งแรกก็คือตัวอักษร ที่ต้องตีความหมายตามตัวอักษรอย่างแท้จริง ดังนั้นเราจะต้องเกิดความตระหนักและเกิดความเข้าใจ ในสิ่งต่างๆที่พระวจนะของพระเจ้าต้องการให้เราเข้าใจความหมาย ตามตัวอักษร เช่นในมัทธิวบทที่ 22 ข้อ 36 ถึง 38 อาจารย์เจ้าข้าในธรรมบัญญัตินั้นข้อใดสำคัญที่สุด พระเยซูทรงตอบเขาว่าจงรักพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตของเจ้าและด้วยสิ้นสุดความคิดของเจ้า นั่นแหละเป็นพระบัญญัติข้อใหญ่และข้อต้น ดังนั้น สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ ก็คือว่า เราไม่ต้องตีความ เป็นอย่างอื่นพระเจ้าของพระเจ้าว่ารักพระเจ้าก็คือรักพระเจ้าสิ้นสุดใจสิ้นสุดจิตก็คือสิ้นสุดใจสิ้นสุดจิต สิ้นสุดจิต สิ้นสุดความคิดก็คือสิ้นสุดความคิด และการรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ก็คือว่าเรารักตัวเองอย่างไรก็รักเพื่อนบ้านอย่างนั้น นั่นคือในประเด็นแรกที่เราต้องเข้าใจว่า มีพระชนะพระเจ้าหลายตอน ที่เราต้องตีความตามความหมายตัวอักษรโดยที่ไม่สามารถที่จะเบี่ยงเบนความเข้าใจเป็นอย่างอื่น สิ่งที่สองก็คือ การตีความหมายในสิ่งที่พระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวไว้ แม้บันทึกเป็นลายอักษร แต่เราไม่สามารถตีความตามตัวอักษรอย่างนั้นได้ เราต้องเข้าใจความหมายที่แท้จริงหรือวิญญาณเบื้องหลังของตัวอักษรนั้น นี่เป็นประเด็นปัญหาส่วนใหญ่ที่หลายครั้งมุมมองของผู้เชื่อเองก็ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการเข้าใจความหมายเพราะเขามัวแต่ไปเพ่งเล็งอยู่ที่ตัวบทหรือกฎเกณฑ์หรือลายลักษณ์อักษรนั้น สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจคือว่าเราต้องเข้าใจวิญญาณของพระคัมภีร์กับตัวอักษรของพระคัมภีร์นั้นว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร เหมือนอย่างที่เราเคยได้ยินถึงคำว่า โลโกส กับเรมานั้นแม้เป็นเหมือนพระวจนะของพระเจ้าเหมือนกันแต่มันมีความแตกต่างกัน เช่นเดียวกันหลายครั้งพระวจนะของพระเจ้าบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรแต่เขาไม่ได้หมายว่าเราจะไม่สามารถเข้าใจวิญญาณเบื้องหลังและสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าต้องการสื่อสารพระวจนะของพระองค์ต้องการสื่อสารเพียงแค่ตัวอักษรหรือต้องการสื่อสารความหมายที่แท้จริงเบื้องหลังตัวอักษรหรือวิญญาณเบื้องหลังของตัวอักษรนั้น เราเห็นเหตุการณ์จากพระวจนะของพระเจ้า เราเห็นตัวอย่างในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวบทที่18ข้อ21ถึง22ขณะนั้นเปโตรมาทูลพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าหากพี่น้องข้าพระองค์จะกระทำผิดต่อข้าพระองค์เรื่อยไป ข้าพระองค์ควรจะยกความผิดของเขาสักกี่ครั้งถึง7ครั้งหรือ พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราไม่ได้ว่าเพียง7ครั้งเท่านั้นแต่7ครั้งคูณด้วย70ถ้าเราตีความหมายตามตัวอักษรอย่างแท้จริงก็คือ7คูณ7ก็7คูณ70ก็คือ490หมายว่าเราต้องยกโทษให้กับคนที่ทำผิดกับเราเพียง490ครั้ง แต่ความหมายตามตัวอักษรของพระเจ้าของพระเจ้านั้นไม่ได้ตั้งใจสื่อสารว่า490ครั้ง แต่ว่าพระเจ้าของพระเจ้านั้นให้เราเป็นคนที่ยกโทษคนโดยที่ไม่จำกัด ยกโทษคนเรื่อยๆยกโทษให้กับคนได้ตลอดไป นี่คือวิญญาณเบื้องหลังแห่งพระเจ้าของพระเจ้า การตีความหมายใดก็ตามที่เราไม่เข้าใจวิญญาณเบื้องหลังของพระเจ้าของพระองค์เราก็จะตีความตามตัวอักษรเหมือนอย่างที่สาวกมาทูลถามพระเยซูคริสต์ว่าถึง7ครั้งหรือแต่พระเยซูไม่ได้สื่อสารเพียงแค่70คูณ7แต่พระองค์ต้องการสื่อสารความหมายที่แท้จริงของการยกโทษว่าที่แท้จริงเป็นอย่างไร อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจในประเด็นที่3หลายครั้งแม้บันทึกไว้ ในการให้เราทั้งหลายสามารถเข้าใจตามสิ่งที่เขียนไว้ก็ตาม การพระวจนะของพระเจ้านั้น ที่ บันทึกไว้เป็นลักษรนั้นบางครั้งเป็นเหมือนกับการเปรียบเทียบ ให้เห็นถึงความร้ายแรง แต่พระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ได้หมายความว่าบอกให้เราทำอย่างนั้นจริงๆ ดังนั้นถ้าเราตีความโดยถ้าดูตามบุญวิญญาณของตัวอักษรนั้นเราก็ต้องประพฤติปฏิบัติตามนั้น แต่พระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เช่นในพระธรรมมัทธิวบทที่5ข้อ29ถึง30ถ้าตาข้างขวาท่านทำให้ตัวหลงผิดจงควักออกทิ้งเสีย เพราะว่าถึงจะเสียอวัยวะอย่างหนึ่งก็ดีกว่าตัวของท่านจะต้อง จะต้องลงนรก ถ้ามือข้างขวาทำให้หลงผิดจงตัดทิ้งเสียเพราะถึงจะเสียอวัยวะอย่างหนึ่งก็ดีกว่าตัวท่านจะต้องลงนรก ในความหมายตรงนี้นั้น พระคัมภีร์นั้นกำลังสื่อสารวิญญาณเบื้องหลังให้ตระหนักถึงความร้ายแรงถึงความบาปผิดไม่ได้หมายว่าเมื่อเราทำบาปทำความบาปผิดวิธีแก้ไขก็คือถ้ามือข้างขวาทำหลงผิดก็คือตัดมือทิ้งหรือบอกว่าให้ยอมสูญเสียอวัยวะต้องตัดแขนตัดขาทิ้งเพื่อเราจะรอดได้ไม่ต้องตกนรกบึงไฟ พระเจ้าของพระเจ้าไม่ได้ให้ความหมายในการตีความในลักษณะอย่างนั้น ดังนั้นความคิดแบบไม่เข้าใจหรือความคิดแบบกรอบธรรมบัญญัติหรือความคิดที่เอาตัวอักษรเป็นใหญ่กว่าวิญญาณเบื้องหลังหรือมากไปกว่าวิญญาณของพระเจ้าหรือวิญญาณของพระคัมภีร์ที่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญและโดยเฉพาะเป็นสิ่งที่อันตรายมากสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าใจ วิญญาณต่างๆเหล่านี้เป็นเหมือนวิญญาณของศาสนาวิญญาณแห่งการควบคุมวิญญาณแห่งการให้อยู่ในกรอบดังนั้นวิญญาณต่างๆเหล่านี้ในความคิดแบบกรอบธรรมบัญญัติหรือการตีความหรือพยายามสรุปทุกอย่างนั้นว่าต้องอยู่ภายใต้กำหนดกฎเกณฑ์ของตัวอักษร จึงนำไปสู่การปิดใจต่อการเปิดเผยหรือการสำแดงในนิมิติใหม่ๆของพระวิญญาณของพระเจ้า เราทั้งหลายจะต้องเกิดความตระหนักและเข้าใจในประเด็นในสิ่งต่างๆเหล่านี้แม้แต่พระธรรมมัทธิวบทที่16ข้อ6ข้อที่12ที่พูดถึงเชื้อขนมปังเองนั้นเหล่าสาวกของพระองค์ก็คิดว่าเขาไม่ได้เอาขนมปังมาและพระเยซูพูดถึงเชื้อก็คิดว่าเชื้อที่จะไปทำให้ขนมปังฟูจนกระทั่งพระเยซูต้องอธิบายเขาเกิดความเข้าใจว่าเชื้อที่พระองค์พูดถึงนั้นที่ให้เขาระวังนั้นก็คือเชื้อของพวกฟาริสีพวกสะดูสีก็คือคำสอนของพวกฟาริสีและสะดูสี เหล่าสาวกของพระเยซูเองฟังพระองค์ก็ยังตีความและเข้าใจผิดเพราะเขาฟังบนพื้นฐานของตัวบท ฟังบนพื้นฐานของถ้อยคำแต่ไม่ได้ฟังบนพื้นฐานของวิญญาณหรือความหมายที่แท้จริงที่พระเจ้าต้องการสื่อสาร เช่นเดียวกันในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อพระญาณสิทธิ์ของพระเจ้านั้นเป็นพยานแห่งความไม่จำกัดแต่หลายครั้งคนของพระเจ้าผู้เชื่อเองมักจะจำกัดพระองค์ไว้ หรือยัดเยียดพระองค์ไว้ให้อยู่ภายใต้ตัวบทให้อยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติดังนั้นพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์จึงได้กล่าวไว้อย่างชัดเจน ในพระธรรมมัทธิวบทที่5ข้อ17 18พระองค์กล่าวว่าอย่าคิดว่าเรามาเลิกล้างธรรมบัญญัติและคำของผู้เผยพระวจนะ เราไม่ได้มาเลิกล้างแต่มาทำให้สมบูรณ์ทุกประการ เราบอกความจริงกับท่านหลายว่าตราบใดที่ฟ้าและดินดำรงอยู่ แม้อักษรหนึ่งหรือขีดหนึ่งก็จะไม่สูญไปจากธรรมบัญญัติจนว่าสิ่งที่จะต้องเกิดได้เกิดขึ้นแล้ว พระเยซูได้กล่าวอย่างชัดเจนว่าพระองค์ไม่ได้มาเลิกล้างธรรมบัญญัติพระองค์ไม่ได้มาต่อต้านธรรมบัญญัติพระองค์ไม่ได้มาต่อต้าน ธรรมบัญญัติที่ได้บันทึกไว้ตั้งแต่ในสมัยพระคัมภีร์เดิมแต่พระองค์มาทำให้สมบูรณ์แสดงว่าโดยในตัวของมันเองของธรรมบัญญัตินั้นยังไม่มีความสมบูรณ์ ถ้าธรรมบัญญัติมีความสมบูรณ์พระเยซูไม่ต้องมาเกิดเราก็สามารถประพฤติตามเพื่อเราไปสู่ความรอด ตามธรรมบัญญัติได้ ดังนั้นเราจะต้องเกิดความเข้าใจเช่นเดียวกันว่าธรรมบัญญัติที่ปราศจากพระวิญญาณธรรมบัญญัติที่ปราศจากชีวิตก็จะไม่สมบูรณ์เช่นเดียวกัน